ในยุคนี้ลูกค้าไม่ได้หยุดใช้จ่ายนะคะ แต่รู้จักเลือกที่จะใช้จ่ายว่าสิ่งไหนที่คุ้มที่จะใช้และยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ สิ่งที่จะขายได้ให้กับลูกค้ามันไม่ใช่แค่ของราคาถูกนะคะ แต่มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้จริง แล้วลูกค้าทุกวันนี้เขาคิดก่อนจ่ายนะคะ และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกอย่างไม่ลังเลใจ ถ้าไม่อยากให้ยอดขายของเราตก เราต้องขายสินค้าด้วยคุณภาพและความเข้าใจในตัวลูกค้า 3 สิ่งที่เราต้องนึกเวลาเราขายของก็คือ 1. ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาประหยัดและคุ้มค่าในสินค้าและบริการของเรา 2. ต้องเน้นเรื่องของคุณภาพและการบริการเป็นหลักเลย 3. ต้องทำให้ชีวิตของลูกค้าน่ะดีขึ้นและแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ถ้าคุณขายของด้วยความเข้าใจและช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีลูกค้าก็พร้อมจ่าย